รับไหมคุณลูกค้า
เปิดมาก่อน
สนใจแล้วคุณลูกค้ายกมือชูป้ายได้เลยคุณลูกค้าดูรถรับชมรถกันแล้วสนใจยกมือชูป้ายได้เลยหน้าลาน ออนไลน์รับไหมคุณลูกค้าออนไลน์384,000
มีไหมคะ
มีท่านได้เปิดราคาไหมครับ
เปิดได้เปิดมานะ
ปีรถตอนที่4ปีจอที่4คุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้
ให้ราคาก่อนได้
รับไหมคุณลูกค้าออนไลน์ราคามาแล้ว384,000 บาทเท่าไหร่นะ384,000 บาทนับ1
นับหนึ่ง
384,000 บาทนับ 2 384,000 บาทมีท่านที่ตัวไม้386ราคาไปแล้วครับ386,000
นับสอง
บาทนับ1
นับหนึ่ง
386,000 บาทนับ 2 386,000 บาทเที่ยวไลน์30296
นับสอง
386,000 บาทเที่ยวไลน์388,000ราคาไปแล้วครับ388,000 บาทนับ 1 388,000 บาทนับ 2 390,000 บาทราคาเป็นเท่าไหร่แล้วครับ390,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทนับ 1 390,000 บาทนับ 2 390,000 บาทเที่ยวไลน์30296
นับหนึ่ง นับสอง
390,000 บาทที่ออนไลน์392,000ราคาไปแล้วครับ392,000 บาทนับ 1 392,000 บาทนับ 2 392,000 บาท394,000ราคาไปแล้วครับ394,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทนับ 1 394,000 บาทนับ 2 394,000 บาทที่ออนไลน์นะครับ30296
นับหนึ่ง นับสอง
394,000 บาทที่ออนไลน์396ราคาเป็นแล้วครับ396,000 บาทนับ 1 396,000 บาทนับ 2 396,000 บาทที่ออนไลน์นะ30398ราคาเป็นแล้วครับ398,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทนับ 1 398,000 บาทนับ 2 398,000 บาทที่ออนไลน์30296
นับหนึ่ง นับสอง
398,000 บาทที่ออนไลน์ นับ3ขายครับ
ตกลงขายราคา398,000 บาทหมายเลข30296 3296ประมูลจบที่ราคา398,000 บาทขอบคุณมากค่ะ